วันนี้รายการมิติพิศวงของเรา คุณแขกรับเชิญคือคุณป๋องอ่าสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านผีสิงวันนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างใน
นี่คือบ้านผีสิง
เป็นบ้านที่ผมพูดแล้วผม
เป็นบ้านที่น่ากลัวมากๆนะครับผมคุณป๋องรู้สึกไงบ้างครับ
ขนลุกเลยครับ ตอนนี้ ขนลุกมากๆเลยครับ
นะครับผมโอ้โหตะกี้เห็นวิญญาณผ่านไปแป๊บนึงคราวนี้เป็นวิญญาณไปแล้วคาดว่าสี่แยกน่าจะเป็นวิญญาณ
ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ผมยังขนลุกอยู่เลยครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจสอบข้างในดูว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคครับคุณป๋องไปเลยครับ
ระวัง ตอนนี้ประมาณตีสามกว่าๆผมคิดว่า
ตีสามกว่าครับตีสามกว่า
มีคนบอกว่าเคยเจอคนข้างในบ้าน เพราะว่าบ้านนี้ไม่มีใครอยู่เลย
ครับผม บ้านนี้มืดมากเหมือนเหมือนบ้านผีสิงครับเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆครับผมคุณปองครับคุณปองตามมาครับคุณปองรู้สึกกันบ้างคุณปอง
เคยมีคนเห็น
น่ากลัวครับ
เคยมีคนเห็นผู้ชายข้างๆกับแถวนี้นะครับตรงประตูหน้าบ้านเดี๋ยวเราลองไปดูกัน
นะครับมืดมากครับข้างในเหตุการณ์มืดมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินไปเรื่อยๆครับ
เย็นลงเย็นเย็นลงเย็นเย็น
โอ้โหห้องน้ำอุ้ยไฟติดเองห้องน้ำน่ากลัวมาก โอ้โห ผมไม่กล้าเดินไปชั้นสองแล้วคุณปองกล้าเดินไหมไม่มีใครกล้าเดินไปชั้นสองครับ
เดี๋ยวเราลองไปดูทางหน้าประตูบ้านครับ
เฮ้ย
โอ้โหตรงนี้ลมเย็นมากเลยผมรู้สึกได้เลยตรงนี้
เสียงอะไรครับเนี่ย บอกว่าเกิดสิ่งนี้ขึ้น
เฮ้ยผมก็ไม่ทราบครับเฮ้ย แต่เดี๋ยวเรา
เสียงอะไร
ต้องรอทีมงานดีกว่าผมผมไม่ค่อยแน่ใจ
เดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจดูก่อน
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ตรงนี้นี่ลมเย็นมากผ่านตัวผมเลยนะครับ
เสียงมันมาจากตรงนี้
เฮ้ย
เสียง
เฮ้ยผมเห็นเงาเลยผมเห็นเงาอะไรแล้วนะ
ไม่
ไม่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 
โอ้เสียง
อะไรลองหาดูลองหาดู
เสียง โอ้ไม่ไม่โอ้พระเจ้าเสียง
โอ้
โอ้โห
ใครมาเมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่มันบ้านผีสิงแล้ว
เสียง โอ้ จากจอมันยอดมาก เดี๋ยวกูจะ อาดูเป็นได้เธอวันละสิบนาที
โอ้ไม่นะ ก็แล้วคุณพระช่วยคุณพระช่วย
โอ้มาโอ้
สังเกตสิริมฝีปากอันเบลอบีม และน้ำลายที่ไหลเหมือนน้ำตกไนแองการา ไม่น่าพลาดเลย
เพียงครั้งละห้านาทีต่อวัน
คุณ เป็นอย่างนี้โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่แล้วชาวเรา
โอ้ไม่
โอ้ไม่ทีวันละห้านาทีต่อวัน โอ้
โอ้
มันมีส่วนมาสมอง
สาหร่ายสไปรูซิน่า ไหนเอาดูนี่เลยเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเจ้าช่วย อันนี้คือมนุษย์ต่างดาวเราไทยเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วย โอ้ไม่นะ มนุษย์ต่างดาว โอ้ คุณพระช่วย
ผมไม่รอดรับไม่ได้
ไม่รอก ทีมไม่เล่าก็อามใช้โจตัน โอเคก็ได้สิไปแล้วเอาต่อไป คุณมีความรู้สึกแบบนี้หรือไม่อ๋อถ้าคุณอยากมีความรู้สึกแบบนี้เพียงแต่คุณลงมาไว้ในสิบนาทีนี้คุณจะได้เบียร์ลีโอหนึ่งขวด พร้อมกับความเมาที่คุณต้องการโอ้รู้สึกอิสระไหมอิสระอ๋อมันยากมากเลยครับอาจารย์มันบอกไหวแล้ว โอ้ยกุญแจตัวเล็ก ทุกอย่างโอ้โหเมาได้ขนาดนี้เป็นได้ไงอิสระอิสระรู้สึกดีมากโอ้โหจัดขำมันเมามากอะฮาโร่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไอ้คุณมีความรู้สึกยังไงโอ้โหโอ้โห รายการนี้สนับสนุนโดยทาโร่ผมจะเก็บคำเตือนจากทางด้านล่างนี่เป็นโลโก้โฆษณาทั่วไป
มามาเมาโพไซดอน
อุ้ย ดูหนู เห็นหนูไหมครับหนู
เมาโพไซดอน
อ้าว เฮ้ยเห็นแล้วไหมโอ้
เมาโพไซดอนมาไปถึงไงงาม
อ้าว โอเค อ่าอันนี้จะเป็นภาพที่แฉไปตลอดชีวิต
ไม่น่าเลยเป้
ไม่น่าเลย
อันนี้เขาเรียกว่าตายในหน้าที่
ใครคือหน้าที่โอ้โห